ดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์พิมพ์ เนตรทิพย์นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เราจะมาดูกันนะ อาจารย์จะมาดูในเรื่องของการเงิน การงาน ความรักนะคะ ทั้งคนโสดและไม่โสด แล้วก็เรื่องของปัญหาของสุขภาพนะ ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะ คุณมีดวงเป็นเช่นไรนะคะ อันนี้อาจารย์ต้องบอกก่อนเลยว่าอาจารย์จะเป็นดูแค่ภาพรวมของพื้นดวงของชาวราศีพฤษภเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละคนด้วยนะคะนะ ถ้าใครนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ไปที่อาจารย์ให้ไว้ได้เลยนะคะ สามารถดูได้เลยนะคะ ค่าครูอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะดูได้ไม่จำกัดคำถามไม่จำกัดเวลานะคะ ดูได้นะอาจารย์จะดูทุกวันยกเว้นวันพระนะคะ ใครที่อยากดูดวงนะคะ สามารถจิ้มลิงก์มาได้เลยนะคะะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีพฤษภคะดวงของคุณเป็นเช่นไรในตอนนี้นะ เรามาดูกันเรื่องแรกนะ เรื่องการงานนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะ เป็นเช่นไรเรามาดูกัน ราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะอืมการงานตอนนี้ก็เรื่อยๆนะคะ ไปได้ ไปได้แบบเรื่อยๆนะ เรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่เป็นดั่งใจหวัง มันไม่เป็นดั่งใจที่คุณคาดหวังไว้นะคะ อืมนะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้นะ งานของคุณมันอาจจะติดขัดอาจสะดุดบ้าง แต่ว่า มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ อาจารย์มองว่าแต่ว่าคุณก็รู้สึกแบบค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกัน ส่วนใครนะที่อยู่ราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้นะถ้าทำธุรกิจด้านออนไลน์นะคะ ขายของออนไลน์ หรือว่างานอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ได้หมดเลยนะ อาชีพเนี้ย กำลังเหมาะกับคุณเลยนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่ารุ่งมากๆนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ส่วนใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับอื่นๆนะที่ไม่ใช่งานออนไลน์เนี่ยอาจารย์คิดว่างานมันยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะ คุณก็ยังคงมีปัญหาในเอ่อที่ทำงานบ้างนะเอ่ออาจจะทะเลาะกับบุคคลในที่ทำงานบ้างหรือว่า เออประมาณนี้นะอาจารย์มองว่าบางบางอย่างอะค่ะเรื่องบางเรื่องบางทีเราได้ยินคนนินทาเราหรือคนที่เขาไม่ชอบเราก็ต้องปิดหูปิดตาข้างนึงบ้างนะคะ เพื่อลดแรงปะทะหรือว่าทะเลาะกับคนในองค์กรนะคะะเรามาดูการส่วนในเรื่องของการเงินการเงินเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภการเงินช่วงนี้นะคะ อาจารย์มองว่าการเงินช่วงนี้นะไม่เป็นไปตามเป้าที่เราคาดหวังไว้เท่าไหร่นะ บางทีตอนนี้รู้สึกเครียดมากๆเลย รู้สึกว่า บางเออ ราย ราย รายรับมากรายรับน้อยกว่ารายจ่ายนะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนไว้ว่าต้องให้เอ่อใช้จ่ายตังค์ให้ระวังนะ แต่ว่าคุณก็เป็นมีดวงดีทางด้านโชคลาภนะ มีเกณฑ์มีโชคมีลาภอยู่นะคะ เดือนนี้นะอาจารย์ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะอ่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบว่า โชคจำนวนที่จะใหญ่มากนะอาจจะแบบว่าได้นิดๆน้อยๆนะคะอ่ะนะแต่ว่าก็เป็นคนที่มีโชคลาภในเดือนนี้นะแต่ว่าก็การเงินก็ ถือว่าต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้ค่อนข้างดีเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะอาจารย์มาดูในเรื่องของความรักกันนะคะความรักของชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับคนโสดเป็นเช่นไรนะคะความรักของคนโสดนะคะช่วงนี้ อาจารย์มองว่าไพ่มองว่าโสดไปนานเลยโสดนานๆเลยนะคะ เป็นต้องชาวราศีพฤษภคะช่วงนี้อ่ะไพ่ขึ้นมาว่าคุณน่ะ เป็นโสดนานนะแล้วก็ถ้ามีครอบครัว อยู่แล้วเนี่ยพื้นดวงของคุณเนี่ย เอ่อมีเกณฑ์ที่จะ เป็นม่ายได้นะเป็นแม่ม่ายลูกติดพ่อม่ายลูกติดได้นะคะอืมช่วงนี้ให้ระวังนะคะสำหรับอันนี้อาจารย์ดูเป็นคนโสดเนาะสำหรับคนโสดนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยคุณโสดแต่ว่าโสดเป็นแบบว่ามีลูกติดนะช่วงนี้นะอืมแล้วก็โสดนานด้วยยังไม่มีใครเข้ามานะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วล่ะชาวราศีพฤษภเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีพฤษภเป็นเช่นไรโอ้ครอบครัวถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยครอบครัวของคุณรักกันดีนะโอ้รักความรักอบอุ่นนะคะดูแลกันดีซึ่งกันและกันนะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันบ้างงอนกันบ้างนะคะอืม มีปัญหางอนกันบ้างทะเลาะกันบ้างจนคิดที่จะแบบว่า ฉันจะอยู่ฉันจะไปต่อหรือว่าจะ อยู่ฉันจะอยู่หรือฉันจะไปดีนะบางทีมันก็คิดขึ้นมาวนๆขึ้นมาในหัวนะคะแต่อาจารย์มองว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นเป็นคู่แทนนะคู่ชีวิตนะถึงแม้คุณอยากจะเลิกกันนะมันก็เลิกไม่ได้นะเพราะว่า ดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในช่วงนี้คือยังต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าเป็นคู่แท้กันนะแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาเป็นธรรมดาเนาะลิ้นกับฟันทะเลาะประคบประทบกระทั่งกันบ้างนะคะก็ตามประสาเนาะพอทะเลาะกันมาทีก็แบบ ฉันจะเอายังไงต่อฉันจะไปต่อดีไหมอย่างนี้นะคะชาวราศีพฤษภนะจะคิดวนเรื่องนี้นะค่อนข้างเยอะเลยนะคะอ่านะอ่ะเรามาเรื่องของสุขภาพสุขภาพนะคะราศีพฤษภเป็นเช่นไรนะช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภคะช่วงนี้อาจารย์มองว่าเออเรื่องสุขภาพเนี่ย ก็ดีนะคะช่วงนี้นะระวังระวังอย่างหนึ่งระวัง ล้มได้นะหรือว่าการล้มการอะไรเงี้ยนะคะ แต่เรื่องสุขภาพภายในเนี่ยอาจารย์มองว่าไม่มีปัญหาระวังแค่เรื่องเดียวคือเรื่องอุบัติเหตุนะคะระวังเรื่องอุบัติเหตุระวังการหกล้มการล้มอะไรอย่างเงี้ยให้ดีนะคะช่วงนี้นะแล้วก็ระวังเป็นลมด้วยนะคะเพราะว่า เหมือนจะเด็กอยู่กลางแจ้งเนาะถ้าทำงานกลางแจ้งต้องระวังนะคะอ่ะนะสำหรับชาวราศีพฤษภคะอาจารย์ดูพื้นดวงให้คุณแล้วนะคะก็ พื้นดวงของคุณนะอาจารย์คิดว่าในเดือนนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่คุณก็สามารถที่จะหาทางออกในชีวิตได้นะคะในเดือนนี้นะสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยที่ไม่ได้มีความน่ากังวลใจอะไรมากมายนะคะสำหรับเดือนนี้นะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะให้คุณก้าวผ่านนะคะ ความเอ่อ ความทุกข์ใจนะถ้าบางคนมีเรื่องทุกข์ใจนะคะให้ผ่านไปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้ของอาจารย์นะคะใครชอบนะคะอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะคะว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้างตรงไหมนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ